ตอนนี้เรามีเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาดูแลความสะดวกสบายด้านสาธารณสุขเราเรียกว่าโรงพยาบาลออนไลน์ก็คือ call center ที่มีแพทย์พยาบาลคอยปรึกษาปัญหาและจะเสิร์ฟบริการให้เรา เรามีรถมอเตอร์แลนซ์รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถฉุกเฉิน โรงพยาบาลเกิดจากบ้านวัดชุมชนก็ต้องดูแลบ้านวัดชุมชนให้ดีพอดูแลดีแล้วบ้านวัดชุมชนก็กลับมา support
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ
วันนี้รายการของเราพาคุณผู้ชมมากันที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกมิติค่ะ ลบภาพความจำเดิมๆไปได้เลยในการบริการของโรงพยาบาลรัฐที่ช้ารอนาน ที่นี่เขาทำกันอย่างไร ติดตามชมได้ในรายการวันนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับผม
ค่ะ โรงพยาบาลที่เนี่ยค่ะดูแลทางด้านใดบ้าง
ก่อนอื่นต้องเท้าความนี้ก่อนโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เราเนาะก็เป็นหนึ่งในสิบสองโรงพยาบาลของกทมเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบอะดูแลประชากรเนาะในเขตพื้นที่ บางแคหนองแขมตลิ่งชันทวีวัฒนาภาษีเจริญนะครับแล้วก็รวมทั้งบางบอนกับบางขุนเทียนตอนนี้ระบบสาธารณสุขเนี่ยมันจะมีคำบ่น ระบบสาธารณสุขอะฉันสิทธิ์อะไรใช้อย่างไร ใช้ที่ไหนอันนี้ผมว่าเป็น pain point เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรา นโยบายของท่านผู้ว่าท่านอาจารย์ชัชชาตินะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าท่านอาจารย์ทวิดาเนี่ย
ค่ะ
แก้ pain point แรกขึ้นมาแล้วตอนนี้เรามีเรื่องของเทคโนโลยีที่จะมาดูแลความสะดวกสบายด้านสาธารณสุขแล้วก็มีเรื่องของรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยครับที่อำนวยืความสะดวกด้านสาธารณสุขนะครับ
อ ม
ตอนนี้ถ้าง่ายๆคือเราเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Bangkok Health แล้วก็ Map ที่แปลว่าแผนที่กดเข้าไปเลยนะครับผมมันจะมาเป็นหน้านี้ต่อนะครับอันนี้คือเว็บไซต์ที่บริการสุขภาพกทมตั้งแต่ถามเรื่องสอบถามสิทธิ์นะครับแล้วก็จะไปสู่อำนวยความสะดวกอื่นๆว่าเราใช้บริการที่ไหนอย่างไรโรงพยาบาลตั้งอยู่ที่ไหนติดต่ออย่างไร
อืม อ
ทีนี้เพื่อให้เกิดความง่ายขึ้นไปอีกครับปรึกษาปัญหาสุขภาพนะครับผมปึ๊บจะเข้ามาที่
ืม
ไลน์ Official ของกรุงเทพมหานครนะครับและเราก็ใช้คำว่าบริการประชาชนครับผมแล้วเราก็เลือกโรงพยาบาลนะครับผมอยู่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ผมก็กดเลยครับผม อยู่ใกล้โรงพยาบาลไหนเลือกโรงพยาบาลนั้นนะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นบริการที่มีฉุกเฉินแล้วก็ถามปัญหาสุขภาพได้เลยครับ เราเรียกว่าโรงพยาบาลออนไลน์ ก็คือ call center ที่มีแพทย์พยาบาล นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยปรึกษาปัญหาและจะเสิร์ฟบริการให้เราถามได้หมดเลย
ข้อมูล อืมถามได้หมดเลยเป็น่
ใช
คือทาง call center เองหรือว่ากลุ่ม อ่าคนที่บริการทางด้านนี้ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดบริการโรงพยาบาลออนไลน์แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักบริเวณตรงนี้กับพี่กุ้งพี่พยาบาลที่ประจำการอยู่ตรงนี้กันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะน้องมดตรงนี้นะคะก็เป็นโรงพยาบาลออนไลน์พูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะคะซึ่งมีบริการได้หลายอย่างนะคะตั้งแต่ให้คำปรึกษานะคะ
อืม ค่ะ อืม
ตรวจรักษา ตลอดจนการส่งยาการอะไรก็จากศูนย์ตรงนี้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์นะคะการ
ค่ะ
add ไลน์มา แอท หนึ่ง อาร์ พี พี ที่ขอคำแนะนำนะคะหรือดาวน์โหลดหมอกทมอันนี้ก็มีค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะใครคือคนตอบแชทหนูอยากรู้
น้องมดค่ะ มีพยาบาลวิชาชีพนะคะ
อืม
มีนักวิชาการสาธารณสุขนะคะเราทำงานร่วมกันหลายคนตลอดจนมีพนักงานรับโทรศัพท์
ค่ะ อืม เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ทั้งหมดก็คือเป็นพยาบาลวิชาชีพทั้งหมดเลยที่ทำแพทย์ออนไลน์ตรงนี้
ใช่ค่ะ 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 คุณติ๊กนะคะก็เป็นพยาบาลที่ปฏิบัติการที่นี่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะโอเค
เราก็จะมีผู้ใช้บริการก็จะติดต่อสอบถาม
อืม
เราก็จะให้ข้อมูลก็คือเราจะไล่ตั้งแต่แชทข้างล่างก่อนเพื่อไม่ให้ตกหล่น อย่างเช่นคนนี้ก็จะมาสอบถามเรื่อง
อ๋อ
สอบถามปัญหาสุขภาพเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรแล้วก็ตอบคำถามไปถ้ามันมีอะไรที่เราต้องลิงก์ส่งไปอย่างไรเราก็จะปรึกษากันอย่างนี้หรือว่าคุยกับหมอบางคนจะมีรูปผื่นรูปอะไรเราก็จะคุยกับคุณหมอฝั่งเหนือนอกว่าเราจะทำยังไงต่อดีก็ออนไลน์แล้วก็เปิดเสียงคุยกับคุณหมอได้เลย
อืม อืม
อันนี้ก็คือกำลังคุณหมอกำลังคุยออนไลน์กับคนไข้อยู่นะคะทั้งสองท่านเลยอันนี้ก็คือทำการตรวจผ่านระบบออนไลน์ค่ะ
อืม อืม
พูดคุยออนไลน์ดูจอได้เลยค่ะ
ที่นี่จะมีหมอมาประจำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะ
คุณหมอนี้จะมีแปดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อืมอ่า
แต่แต่ในช่วงระยะเวลานั้นเราก็จะมีหมอให้ปรึกษาค่ะคุณหมอเวร
อืม
อย่างเช่นถ้าทางด้านศัลยกรรม เหมือนก้อนเมื่อกี้จำเป็นต้องปรึกษาหมอศัลยกรรมเราก็ให้ตามคุณหมอศัลยกรรมปรึกษาได้ค่ะ
อืม อืมก็อาจจะต่อสายตรงไปปรึก่ษากันว่าต้องอะไรยังไงอืมเพราะว่าระบบตรงนี้คือแบบเหมือนครบครันที่เดียว
อ่า ใช สายตรงไปปรึกษา ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ก็คือเราสามารถ
อืม
ปรึกษาคุณหมอได้ทุกระบบที่
อืม
ในนอกเวลาราชการที่หมอคุณหมออยู่เวรอยู่ใช่ค่ะ
อ๋อยอดมากค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าคนทางบ้านที่ติดต่อมาในอ่า Bangkok Health Map เนี่ยว่าเขาป่วยมากแค่ไหน
นี่แหละครับเป็นสิ่งที่คนไม่มั่นใจแต่ผมก็อยากจะบอกให้มั่นใจเลย ญาติไม่มั่นใจใช่ไหมคุณหมอวิดีโอคอลคุณหมอก็ไม่มั่นใจ <laughs> แล้วทำยังไงล่ะเรามีรถมอเตอร์แลนซ์รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถฉุกเฉิน
มอเตอร์แลนเอ็มศูนย์ห้าเลิกวอสิบรอพอไล่พัดวอยี่สิบห้า
จำง่ายๆก็หมอซิ่ง
อ๋อ
ข้อดีคือหมายว่าฉุกเฉินเนี่ยเอราวัณสั่งการโรงพยาบาลไร่พัฒน์แล้วว่ามีเคสฉุกเฉินอยู่ใกล้ๆ
อืม
ส่งไปรับ แล้วก็ในตอกซอกซอยเนี่ยรถมอเตอร์แลนซ์จะไปได้เร็วแต่ในกรณีคนไข้ป่วยคนเนี้ย
ค่ะ
ถ้าโทรไปหนึ่งหกเก้าไม่ฉุกเฉิน
ค่ะ
เขาจะยังไม่รับ ในทางกลับกันโรงพยาบาลออนไลน์เราปิดแกบเรื่องไม่ฉุกเฉินไงฮะ
ตอนนี้มีเหนื่อยหอบหายใจเร็วไหมคะ
ใช่ค่ะหายใจแบบกระแทกกระแทกแบบดูแบบเสมหะแบบเยอะต้องไปโรงพยาบาลไหมคะ
เดี๋ยวเราจะส่งรถมอเตอร์แลนซ์ออกไปดูก่อนนะคะว่าอาการเป็นยังไงแต่ญาติให้เตรียมอุปกรณ์ของใช้คนไข้นะคะเผื่อจะต้องมานอนที่โรงพยาบาลหรืออย่างไรนะคะ
มอเตอร์แลนเอ็มศูนย์ห้าเลิกวอสิบรอพอไล่พัดวอยี่สิบห้า หมู่บ้านเศรษฐกิจซอยยี่สิบห้าตรวจสอบผู้ป่วยเวลา
อืม
call center เราปิดแกะว่าไม่ฉุกเฉินเนี่ยเราก็เลยต้องส่งมอเตอร์แลนซ์เนี่ยโดยเป็นเวชกรฉุกเฉินกับเจ้าหน้าที่พยาบาลเนี่ยไปขับรถไปมอเตอร์แลนซ์เนี่ยไปที่บ้าน
อืม ค่ะอืม
ก็มีเครื่องมือไปด้วย
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยญาติมั่นใจละเดี๋ยวส่งยาไปที่บ้าน
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็จะพามาชมมอเตอร์แลนด์นะคะหรือว่าหมอซิ่งนั่นเองสวัสดีค่ะพี่คะ
ครับ
อยากจะรู้ว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างแบบดู option เยอะไปหมดเลยพี่ช่วย อ่าสาธิตหรือว่าหยิบออกมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับรถคันนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นมอเตอร์แลนซ์นะครับเป็นรถจักรยานยนต์ฉุกเฉินทางการแพทย์นะครับ
อืม ค่ะ
เราเป็นรถฉุกเฉินแบบไม่ลำเลียงผู้ป่วยนะครับ
อืม
อุปกรณ์เบื้องต้นของมอเตอร์แลนซ์ของเรานะครับที่จะมีหลักๆนะครับอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับชุดออกซิเจนนะครับมีถังออกซิเจนสายให้ออกซิเจนนะครับเพื่อไปดูแลปฐมพยาบาลผู้ป่วยผู้บาดเจ็บเบื้องต้นก่อนรถพยาบาลจะไปถึงเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อย่างในกล่องด้านหลังเรานะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ทำแผลนะครับทุกอย่างที่เป็นอุบัติเหตุนะครับอุปกรณ์วัดสัญญาณชีพ ชุดเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับดูว่าที่ตัวผู้ป่วยนะครับว่ามีน้ำตาล กี่มิลลิกรัมนะครับในร่างกายนะครับ บางคนที่ไปนะครับที่เห็นว่าบางทีคนไข้เราปลุกไม่ตื่นหมดสตินะครับ
อ๋อ
ก็หลักๆก็ถ้าเป็นโรคเบาหวานส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำตาลต่ำนะครับคนไข้ก็จะเรียกไม่รู้สึกตัวนะครับหมดสติไปปลุกไม่ตื่นนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ก็คือของในรถเนี่ยคือจะเป็นของที่ใช้ได้หมดกับทุกสถานการณ์ที่ทางพี่จะไปเจอเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่มอเตอร์แลนซ์ของทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับจบการอบรมหลักสูตรเป็นเวชกรฉุกเฉินนะครับ
อืม อืม
ช่วยแพทย์เบื้องต้นนะครับ
รถคันนี้มีระบบ Security อะไรบ้างคะ
เรื่องความปลอดภัยนะครับ ทางรถของเรานะครับก็จะมีนะครับเป็นสัญญาณฉุกเฉินนะครับสัญญาณไฟไซเรนแล้วก็มีเสียงนะครับ ไฟสัญญาณไซเรนก็จะเป็นแดงน้ำเงินนะครับแล้วก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณไฟนะครับ
อ่า ดูเป็นทางการมากโอ้มีข้างหลังด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมีข้างหลังนะครับ
อืม
รถหลังก็จะได้เห็นนะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ติดตัวกับเจ้าหน้าที่ไปนะเป็นกล้อง body cam นะครับที่ติดตัวกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ออกปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ ก็คือจะติดอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ติดติดไว้ที่ตัวเจ้าหน้าที่เลยนะครับ
อืมก็
แล้วก็จะมาผ่านที่ศูนย์ ยู เอ็ม เอส ซี นะครับ
อืม
จะมีหมอพยาบาลนะครับมีแพทย์เวรคอยดูอยู่นะครับ
อ๋อ
ว่าเคสนี้เป็นอะไรยังไงปรึกษากับแพทย์เวรได้เลยนะครับ
แบบว่า real time เลย
ใช่ real time เลยครับ
โห
ที่ศูนย์ของทางศูนย์ ยู เอ็ม เอส ซี นะครับหรือศูนย์วิทยุเราก็จะสั่งการผ่านที่กล้องตัวนี้ได้เลยเราพูดประสานผ่านงานกับกล้องได้เลยนะครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปแบบจับอะไรเลยคือเขาได้ยินหมดเลยในสถานการณ์นั้นอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะได้ยินหมดเลยใช่
สวสความเพิ่มเติมมอเตอร์แลนด์วสิบที่เกิดเหตุภายในหมู่บ้านชัชดาวิลล่าชาด้าหมู่บ้านแว่กรณีผู้ได้รับบาดเจ็บได้ลื่นล้ม สี่สองวสิบที่เกิดเหตุยังเป็น
แล้วทีเนี้ยเคสที่หนักที่สุดที่แบบพี่เคยไปเจอ
ส่วนใหญ่เคสที่ไปเจอหนักๆก็จะเป็นเป็นอุบัติเหตุนะครับเป็นรถสิบล้อชนตกตึกตกที่สูงกระโดดตึก
อืม
อะไรอย่างนี้โดนยิงก็มีมีทุกรูปแบบครับ
มีรถมอเตอร์แลนด์แล้วคือเราไปได้เร็วกว่าพวกรถ ambulance ที่เป็นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเข้าไปชาร์จตัวผู้ป่วยหรือว่าผู้บาดเจ็บได้ก่อน
อ่าจะ อ่าอย่างเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการจราจรในกรุงเทพอ่ะมันติดขัดนะครับในช่วงเวลาที่เร่งด่วนหรือว่าชุมชนซอยแคบนะครับ
อืม อืม
อย่างมอเตอร์แลนซ์เราจะไปถึงก่อนนะเพื่อไปดูแลอาการผู้ป่วยผู้บาดเจ็บคนไข้ก่อนครับเหมือนเป็นการยื้อครับ
ค่ะ
ปกติถ้าเมื่อก่อนที่เราไม่มีมอเตอร์แลนซ์นะครับ ต่อให้เคสใกล้ๆห้าโลสิบโลแต่ตอนช่วงเย็นๆรถติด
อืม
ระยะทางแค่ สามสี่ กิโลใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
ไปด้วยรถใหญ่คือ
ใช่ครับ
ครึ่งชั่วโมงแน่นอน
แต่ถ้ามีมอเตอร์แลนซ์ของเราครับก็ไม่เกินสิบนาที
วันนี้นะคะมดจะพาพี่ๆผู้ชมทางบ้านเนี่ยมารู้จักกับรถที่เป็นการบริการผู้พิการกับผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุครับผม ดูแล
รถคันนี้บรรจุคนได้กี่คนคะ
คือจริงๆถ้าเป็นผู้ใช้บริการจริงๆเราจะประมาณหนึ่งท่านนะครับแต่ถ้ามีที่ว่าไม่ต้องใช้วีลแชร์อย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เราก็อาจจะมีนั่งเสริมได้อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ก็คือถ้าใช้วีลแชร์เนี่ย
ก็
วีลแชร์ได้หนึ่งคัน
ครับหนึ่งหนึ่งคันครับผมหนึ่งท่านครับ
อืมแล้วถ้ามีญาติญาติมาด้วยนี่คือนั่งด้วยได้ไหม
ก็นั่งได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ก็มีตามเบาะจำจำนวนเบาะเลยครับ
พี่แอนอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้เราจะเอาไว้ ขึ้นวีลแชร์ครับผม
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะลองดูค่ะ
อ่า อ่าอันนี้เราก็จะใช้วีลแชร์
อ๋อขึ้นไปเลย
เทิร์นขึ้นนะครับผมใช่ครับแล้วก็มีการล็อกแล้วก็ ขึ้นรถอีกที
ก็คือจะล็อกรถวีลแชร์ให้ติดกับตรงนี้แล้วก็
ครับ
คนที่นั่งรถวีลแชร์ก็จับตรงนี้
ใช่ครับผมหรือหรือ
โดยที่พี่เอเป็นคนควบคุม
ใช่ครับหรือถ้าไม่มั่นใจอาจจะควบคุมด้วยตัวเองก็ได้
อืม อ๋อ
ครับเราก็จะขออนุญาตนะครับ
อืม
ครับ
อ๋อเสร็จแล้วก็ปั่นเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวก็จะมีการ
ครับแล้วก็
safety ข้างในอีกรอบนึง
มีครับมี safety มีล็อก เพื่อเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการครับผม
อ๋อ อืม ตรงนี้ก็จะมีวิธีบอกด้วยว่านั่งแบบไหนเอาควรระวังอะไรบ้างก็คือที่นั่งจริงคือต้องถอยรถเข้ามาก่อน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ถอยหลังเข้ามาแล้วก็จอด
ครับถ้าเรามีเกินปุ๊บเราจะมีเซ็นเซอร์ ทางเครื่องก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนนะครับ
อืม อ๋อก็คือเหมือนระบบตรวจความปลอดภัยอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
อันนี้เวลาพี่ไปรับเคสพี่ไปกี่คนนะคะหรือว่าพี่ไปคนเดียวเลย
อ่า เราจะมีเป็นเจ้าหน้าที่สองท่านครับผมอ่าหนึ่งท่านจะเป็นผู้ขับนะครับหนึ่งท่านจะคอยช่วยดูแลผู้ใช้บริการครับเพราะว่าบางทีรถเราออกเดินทางไปอ่ะมันจะมีเบรกหรือมีอะไรเงี้ยครับบางทีเราอาจจะมีคนด้านหลังช่วยดูแลครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อช่วยดูแลผู้ป่วยข้างหลังด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าแบบว่าเป็นผู้พิการติดเตียงอะคะพี่
อ่าถ้าเป็นติดเตียงเราจะมีรถบริการ
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งครับซึ่งเราจะมีเป็น
อ๋อ
stretcher เราจะแยกส่วนกันครับผม
อ๋อ อ๋อ ใช่
การที่เราส่งคนไปเนี่ยก็คือเราดูแลเร็วเขาไม่ป่วยหนัก
อืม
ห้องฉุกเฉินไม่แน่นผู้ป่วยเตียงผู้ป่วยในก็ไม่แน่น
อืม
อ่าอันดับที่สองคือไม่ต้องวัดดวง
ดีจัง
ผมคิดว่าคนวัดดวงกับระบบสุขภาพเราเยอะนะผมยกตัวอย่างแรกเลยที่คนวัดดวงเช่นเอ่ออยากทำบัตรผู้พิการเขารู้แล้วว่าต้องมาใบรับรองความพิการที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะใช่
ทำไงดีวันนี้เอา walk in ไปดูเลย วัดดวงกับโรงพยาบาลเนี่ยมีคิวไหมอะไรไหม อันดับแรกถามมันในนี้เลยค่ะ
อืม
อยากได้ใบรับรองผู้พิการต้องทำอย่างไรบ้าง นัดวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรถามได้หมดเลยถ้าไม่ถามเดี๋ยวเขาบอกเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ
ในทางการเขาจะบอก นะครับเจ้าหน้าที่จะบอกว่ามาวันนี้เวลานี้หรือบางคนเนี่ยตอนนี้เรามีบางกลุ่มโรคคือมันเห็นความพิการชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยครับถ่ายคลิปวิดีโอส่งเนี่ย นะครับยืนยันบัตรประชาชนนะจบแล้วถ้ามีใบรับรองแพทย์จากที่นักศึกษาเก่าส่งมาด้วยเลยขั้นสุดท้ายคือนัดมารับไปก็พอ
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะผอ
ใช่ครับ
ก็ ทำประกันสังคมค่ะเป็นประกันสังคมของโรงพยาบาลที่นี่ค่ะใช้สิทธิประกันสังคม เพราะน้องเขาทำงานแบบ ทำงานเอกชนไงแล้วก็ทำประกันสังคมก็เลยย้ายมาอยู่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เนี่ยค่ะ ได้เบอร์โรงพยาบาลมาเราก็ add ไลน์โรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อทางพันทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนะคะ แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเราเรื่องรถอะไรรับส่งอะไรเนี่ยค่ะแต่ต้องจองอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็ง่ายค่ะสะดวกเขามีรถรับส่งค่ะ รถในคนพิการนะคะ ambulance นะคะ ให้รายละเอียดต่างๆก็รวดเร็วอยู่นะรวดเร็วค่ะรวดเร็ว
ทางตัวผู้ป่วยหรือว่าผู้รับบริการเอง คนที่จะมาหาหมอเองก็คือก็ต้องเปิดใจรับเรื่องแอปพลิเคชัน หรือว่าการพัฒนาควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงของทางโรงพยาบาล แล้วก็นโยบายของทางกทมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือผู้รับบริการเนี่ยผมคิดว่าปัญหาคือการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยต้อง มันยากดังนั้นผมอยากให้มีครั้งแรกให้ได้ก่อน เนี่ยอยากให้ลองกดดูเปิดใจกดดูก่อนนะ
อืม
ใช้สะดวกและไม่สะดวกก็คือสามารถคอมเมนต์มาได้เลยแนะนำมาได้เลย
อืม
ข้อดีเนี่ยการใช้ออนไลน์เนี่ยมันจะไปทำให้การ มาตรวจรักษาแบบผู้ป่วยนอกอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห้องฉุกเฉินโดยไม่จำเป็นน้อยลง
อืม
มันก็หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้คนที่เขาป่วยจริงๆป่วยหนักๆได้ได้ใช้บริการปกติ
ค่ะ อืม
ได้ดีขึ้นครับและที่สำคัญเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
ได้รับฟังเสียงสะท้อนได้เร็ว แล้วก็ไปปรับปรุงพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งได้เร็วขึ้นด้วย
ใช่ค่ะใช่เห็นเห็นภาพชัดมากเลย
ครับผม
คุณหมอคะเห็นได้ยินมาว่าโรงพยาบาลแห่งเนี้ยมีประชาชนมาช่วยคอยสนับสนุนและดูแลด้วย ช่วยทางด้านไหนคะ
ก็จริงๆโรงพยาบาลแห่งนี้เกิดจากเกิดมา ยี่สิบห้า ปี เกิดจากประชาชนบริจาคที่ดินให้
ค่ะ
ให้ก่อนเลยเจ็ดไร่แล้วก็
อ๋อ
พระนะครับท่านพระเทพประสิทธิมนต์ท่านก็มาสร้าง
อืม
โรงพยาบาลแล้วก็มอบให้กรุงเทพมหานคร
โอ้
จากจุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็เลยเป็นโมเดลที่ดี
ค่ะ
โมเดลที่ดีหมายความว่ายี่สิบห้าปีมาเนี้ยจากตอนนั้นเป็นแค่หกสิบเตียงนะตอนนี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลขนาดสี่ร้อยเจ็ดสิบสามเตียงก็คือเยอะมากเนาะใหญ่มาก
ขยายไปหลายเท่าเลยค่ะ
จากที่เจ็ดไร่ตอนนี้เป็นยี่สิบไร่
อืม
แล้วก็ทุกๆอาคารเนี่ยผมเรียกเรียกโมเดลเนี่ยว่า social investment
อืมค่ะ
หมายความว่าโรงพยาบาลเกิดจากบ้านวัดชุมชน เราก็ต้องดูแล
อืม
บ้านวัดชุมชนให้ดีพอดูแลดีแล้วบ้านวัดชุมชนก็กลับมา support เมื่อโรงพยาบาลเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเราได้งบประมาณ งบประมาณจากกรุงเทพมหานครอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าต้องเข้าใจว่ากรุงเทพมหานครก็มีภาระอาคารที่เห็นนะครับอันนี้เป็นงบประมาณของกทมตึกใหญ่
ค่ะ
แต่อาคารที่กำลังจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นใหม่เนี่ยหลายอาคารเนี่ยเป็นเงินภาคประชาชนหมดเลยเห็นว่า
ค่ะ
ชาวบ้านมาช่วยกัน
ค่ะ
แต่เราเนี่ยจะสร้างอาคารไม่ใหญ่นะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าอาคารไม่ใหญ่เนี่ยหนึ่งชาวบ้านช่วยกันสร้างได้หลายอาคารสองก็คือว่า
อืม
ตัวอาคารเนี่ยระบบสาธารณสุขเนี่ยตัวอาคารไม่แพงหรอกแพงเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
เช่นศูนย์หัวใจและไตนะเก้าสิบล้าน แปดสิบถึงเก้าสิบล้าน
โอ้โห
แต่ตัวเฉพาะเครื่องมือนะ เอ็ม อาร์ไอ
ค่ะ
เนี่ยหกสิบห้าละเครื่องสวนหัวใจห้าสิบล้านงั้นเครื่องมือที่เข้าไปอ่ะแพงกว่า
อืม อืม
เฮ้ยพอชาวบ้านเนี่ยสร้างอาคารเล็กๆสร้างอาคารสี่ชั้นเจ็ดชั้นให้ พื้นที่ไม่ใหญ่มากก็สร้างเสร็จได้เร็ว หนึ่งถึงสอง ปี เราต้องเป็นที่ที่เขาศรัทธาต่างหากเพราะเราเป็นหน่วยของรัฐที่เกิดมาเพื่อคือเงินของชาวบ้านก็มาเพื่อชาวบ้าน
อืม อืม
เมื่อเขาศรัทธาเขาก็กลับมาเราถึงเรียกว่ามันจะเป็น
อืม
social investment ที่สมบูรณ์
ค่ะ
ครับ ผมผมคิดว่าประเด็นด้านสุขภาพอ่ะเราอย่าวัดความสำเร็จด้วยการที่เราต้องเห็นว่าเนี่ยโอ้สร้างโรงพยาบาลใหญ่ๆเยอะๆผมว่าสุขภาพมันเป็นเรื่องของระบบ นั้นบางทีเราอ่ะต้องอาจจะต้องยอมเสียเวลาในการรับฟังข้อมูล
อืม
แล้วลองใช้ระบบ เมื่อลองใช้ระบบแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ดีก็ให้ข้อคิดเห็นเชิงบวก คือผมไม่อยากให้เป็น
อืม
negative reinforcement เนาะ
ค่ะ
คือบางคนด่าแรงอ่ะ อ่าแต่ถ้าเป็นควรปรับปรุงอันนั้นควรปรับปรุงอันนี้ตรงนี้ยังพูดจาไม่เพราะตรงนี้ยังติดขัดไม่เห็นให้บริการได้จริงเลย
อืม อืม
คือเขาเล่ามา คอมเมนต์เชิงบวกมาว่าควรปรับปรุงเดี๋ยว
อืม
มันจะค่อยๆดีขึ้นไปตามลำดับครับ
อืม อืม
ตัววัดความสำเร็จก็คือจากประชาชนภาพรวมผมไม่ได้มาวัดจากอะไรที่มันเป็น
อืม
เรื่องของของใหญ่ๆอ่ะ
ลองมาใช้บริการก่อน
พัฒนาระบบสุขภาพหรือเปล่า
อืม
ไม่ได้แปลว่าสร้างโรงพยาบาลใหญ่ๆสิบโรงพยาบาล มันเห็น
เห็นแต่
แต่มันมันถึงหรือเปล่า
อื
ถึงทุกคนหรือเปล่าแต่ถ้าคำว่าระบบเนี่ย
ม อืม
ผมว่าคำว่าระบบเนี่ยลองไปวัดดูว่ามันถึงถึงง่ายขึ้นหรือยังถึงเร็วขึ้นหรือยังถึงเส้นเลือดฝอยจริงไหมถึงอ่าผมอยากให้ลองใช้
อืม อืม ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณผอ.มากเลยนะคะที่
ครับขอบคุณครับ
มาให้ความรู้เกี่ยวกับแอปพลิเคชันดีๆการเข้าถึงสิทธิ์ต่างๆและความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลที่นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพกันเลยทีเดียวค่ะตั้งแต่การยกระดับภาพลักษณ์ของโรงพยาบาลในรัฐบาลแบบเดิมๆทั้งนี้ก็เพื่อการบริการประชาชนให้มีสุขภาพที่ดีนะคะและยังสร้างสังคมที่แข็งแรงต่อไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะรายการของเราก็หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะที่ต้องการชมรายการย้อนหลังสามารถชมรายการได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะสวัสดีค่ะ